บุคลิกอันนึงที่คนสำเร็จเขามีกัน นะคะอันนั้นคือความเชื่อมั่น สังเกตไหมคะว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความเชื่อมั่น นะคะความเชื่อมั่นจะทำให้เป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่อย่างอีลอน มาร์กอย่างเงี้ยเห็นเขาไปออกไป present ไหมคะอีลอน มาร์กนี่เศรษฐีระดับโลกนะคะ top 1 top 2 top 3 ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ไปดูนะคะอีลอน มาร์กเนี่ยเป็นอะไรที่เวลาเขาออกไป present เวลาเขาไปคุยกับใครนะคะเวลาเขาไป สนทนาไปคุยเรื่องโปรเจกต์อะไรกับใครเนี่ยสังเกต นะคะเขาจะมีความมั่นใจมากๆในการที่จะพูดออกมาในการที่จะเสนอสื่อสารออกมานะคะใครอีกคะมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์ สังเกตผู้นำเหล่านี้แจ็คหม่านะคะแม้กระทั่งประธานาธิบดีหลายๆท่านถ้าไม่มีความมั่นใจบอกเลยว่าผู้ตามเขาก็จะไม่มั่นใจด้วยมันความมั่นใจเป็นบุคลิกอันแรกเลย สำหรับคนสำเร็จเขามีกันและเหมือนกันมากๆนะคะทุกคนต้องมีเลยที่เป็นคนสำเร็จเพราะฉะนั้นความมั่นใจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันหลายอย่างเป็นองค์ประกอบใช่ไหมคะเขามั่นใจเพราะว่าเขาทำล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วไอ้การล้มเหลวของเขานั่นแหละค่ะจนกระทั่งวิธีการหนึ่งมันสำเร็จ นะคะเพราะความสำเร็จเขาได้มากว่าจะสำเร็จได้มันมีผ่านกระบวนการนะคะความล้มเหลวมาเยอะแยะมากมายอุปสรรคต่างๆนะคะที่เข้ามากั้นเมื่อเขาผ่านอันนั้นมาได้เสร็จปั๊บก็เกิดความสำเร็จปุ๊บนั่นแหละ ความมั่นใจเขาเกิดขึ้นทุกครั้งที่ล้มเหลวล้มเหลวแล้วก็มีการพัฒนาเรื่อยๆอย่างวัตสันเนี่ยผลิตหลอดไฟกว่าจะได้นี่กี่พันวิธีนะคะกว่าจะได้คือเกือบกว่า 2,000 วิธีการ ที่มันไม่ใช่วิธีการที่ผลิตได้ก็บอกนะคะเขาแค่ ได้วิธีการที่ผลิตไม่สำเร็จ เขาพูดประมาณนี้เขามีความมั่นใจอยู่แล้วนะคะความมั่นใจเกิดขึ้นจากจุดทุกจุดที่คุณเดินไปมันจะค่อยๆมีความมั่นใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายนะคะนักธุรกิจก็เช่นกันถ้าคุณจะสำเร็จกับธุรกิจนี้คุณต้องมีความมั่นใจ นะคะความมั่นใจจะเกิดขึ้นไม่ใช่ตัวเราอันเดียวนะ มั่นใจเพราะว่าธุรกิจนี้มีองค์ประกอบนะคะมีองค์ประกอบอยู่เอาตีไปน้อยๆก็อย่างเช่น5อย่างแล้วกัน องค์ประกอบแรกคือกุ้งให้ความสำคัญเลยคือเรื่องของผลิตภัณฑ์ ใช่ไหมคะคุณจะมาพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยความมั่นใจเนี่ยคุณต้องมีการ test แล้ว test อีกทดสอบด้วยตัวเองกินใช้ด้วยตัวเองนะคะแล้วคนที่จะสำเร็จได้เนี่ยเขากินมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าเดือน2เดือน3เดือน นะคะอย่างกุ้งกินมาเนี่ยปีกว่าๆตั้งแต่บริษัทเปิดนะเราต้องมีความมั่นใจ ที่เราจะออกไปพูดเรื่องสรรพคุณของสินค้า ซึ่งเป็นตัวแรกเลย มันจะมั่นใจได้ยังไงคะ จากคนอื่นพูดไม่ใช่เลย จากตัวเราเองนั่นแหละ ความมั่นใจจะออกมาด้วยของจริงเลยนะคะ ที่จะทำให้เรามั่นใจได้เราต้อง test ต้องทดสอบด้วยตัวเอง แล้วก็ เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ทดสอบด้วยตัวเองแล้วเนี่ย การที่เราจะเอาตรงนี้ไปนำเสนอบอกต่อใช่ไหมคะหรือไม่ไปสื่อสารต่อคนอื่นๆได้เนี่ย แสดงว่าเราได้ผลลัพธ์จากสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะมันจะเกิดความมั่นใจเลยบอกตรงๆนะอันที่สองที่เราจะมั่นใจซึ่งเป็นตัว support เราด้วยก็คือบริษัท นะฮะบริษัทคุณต้องรู้ต้องเข้าใจเลยว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราไปยืนอยู่จุดไหนของโลกใบนี้เนี่ยจะออนไลน์ออฟไลน์นะฮะจากแหลมงอบ แหลมภูเก็ตก็ว่ากันไปยืนจุดไหนแล้วแต่คุณสามารถยืนได้สง่าผ่าเผยว่าคุณทำธุรกิจนี้กับบริษัทนี้นะ อ้าวแสดงว่าคุณต้องมั่นใจต้องเกิดจากอะไรโอ้บริษัทถูกต้อง นะคะตามกฎหมายกฎหมายที่ไหนเอาผิดเราไม่ได้ เพราะว่าเราทำกับบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ทุกอย่างนะคะทุก step ขั้นตอนตั้งแต่กระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมฮะอย.สคบ สิ่งเหล่านี้คุณต้องไปศึกษาแต่ละบริษัทด้วยว่าทุกอย่างนั่นคือของจริง นะแล้วเราจะมั่นใจในทุกอย่างคือของจริงว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาที่ไปนู่นนี่นั่นก็ต้องเป็นของจริงด้วย นั้นผลิตภัณฑ์สินค้านะคะหรือไม่บริษัทก็ต้องเป็นของจริงทุกอย่างคือของจริงหมดนะคะสามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมคะอันที่3ที่เป็นองค์ประกอบคือระบบ นะคะระบบของบริษัทเครื่องมือต่างๆ ที่เขาสื่อสารออกมาเรามีข้อมูลจริงที่จะเอามาพูดนะคะออกมาจากปากเราเนี่ยได้เนี่ยออกมาจากสื่อสารทางทุกส่วนของร่างกายที่สื่อสารให้ผู้คนได้เห็นโอกาสได้มั่นใจเนี่ยคุณต้องมั่นใจก่อนว่าทุกอย่างคือของจริงระบบต่างๆที่ทำได้จริงนะจ่ายรายได้จริงใช่ไหมคะเครื่องมือต่างๆที่เราใช้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะและสิ่งต่างๆที่เราต้องเข้าใจข้อมูลจริงนี้แล้วจะเอาไปนำเสนออันนี้คืออันที่3นะคะอันที่4ก็คือแผนรายได้ แผนรายได้เนี่ยนะคะเราต้องมาศึกษาข้อมูลจริงเขานิดนึง ที่เราจะมั่นใจวางผังแบบนี้คนเข้ามาเขาจะสำเร็จแบบไหนนะคะแล้วเราจะออกไปพูดซึ่งทุกอย่างแผนการจ่ายก็ต้องได้จริงด้วย นะคะได้จริงแล้วผ่านสคบมาแล้วด้วยนะคะผ่านกฎหมายทุกอย่างมาแล้วด้วยเราสามารถไปยืนสง่าผ่าเผยพูดที่ไหนก็ได้ว่าทำที่นี่เนี่ยคือข้อมูลจริงจ่ายจริงยุติธรรมอะไรก็ว่ากันไปนะคะและอันสุดท้ายที่คุณจะมั่นใจคือเบื้องหลังของคุณเลยคนสนับสนุนคุณ ถ้าคุณมาเป็นเบอร์หนึ่ง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคุณมาบอกว่าเป็น downline คนนี้คุณต้องมั่นใจใน upline คุณด้วยคนที่เขาแนะนำคุณมานะคะกุ้งเชื่อว่าคนที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองมาสู่ธุรกิจนี้นะคะ upline เป็นคนแรกเลยถ้าเป็นออฟไลน์สมัยก่อนนะออฟไลน์นะคะที่จะเชื่อมั่นเรื่อง upline เพราะ upline คนนี้เขามีความสัตย์แค่ไหน นะคะสัตย์จริงแค่ไหนมีสัจจะวาจายังไงมีพันธสัญญาและทำตามนั้นไหมนะคะแล้วก็ บุคลิกต่างๆนะคะคุณต้องมั่นใจในตัวเขาด้วย จนกว่าคุณจะเข้ามานั่นคือออฟไลน์แต่ออนไลน์ทุกวันนี้นะคะเราสามารถดูแนวคิด <laughs> วิธีการต่างๆกับออฟไลน์กับอะไรฮะดาว upline เราได้ด้วย ก็ดูค่ะศึกษาเข้าเลยคุณต้องมั่นใจที่ไปยืนตัวไหนว่าฉันมาเพราะคนคนนี้นะคนนี้พามานะคะพาแนะนำมาแล้วมาทำตามนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยแหละค่ะข้อมูลจริงทั้ง5องค์ประกอบนี้ยกตัวอย่างเท่านั้นเองนะที่เหลือมันมีอีกเยอะแยะมากมายนะคุณเข้าใจและศึกษามันว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือยัง ที่มาจะมาสนับสนุนคุณให้ สำเร็จกับธุรกิจนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจในการพูดการสื่อสารนะคะการพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เราต้องมั่นใจในข้อมูลที่สนับสนุนเราเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ธุรกิจนี้มันง่ายค่ะนะคะที่จะเข้ามา plug in แต่การที่จะง่ายเข้ามา plug in ได้เนี่ยคุณต้องมั่นใจในข้อมูล5องค์ประกอบเนี่ยค่ะให้เห็นกระจ่างเลยว่ามันสามารถเป็นจริงแบบนั้นได้ คุณจะพูดเรื่องสินค้าแสดงว่าได้ผลลัพธ์จริงใช่ไหมคะคุณถึงจะพูดได้ออกมาแบบเป็นธรรมชาติ มาบอกกล่าวเล่าขานกันได้นั่นเองทุกอย่างจะทำให้คุณมั่นใจได้นะคะถ้าคุณไปเจอถูกที่ถูกเวลาถูกที่หมายถึงถูกบริษัทนะถูกบริษัทถูกสินค้าถูกเวลาคือณเวลาไหนอยู่ตรงไหนของส่วนของธุรกิจนะคะแล้วถูกโอกาสโอกาสเนี้ยมันจะทำให้คุณทำตามเป้าหมายของคุณได้อย่างไร เพราะฉะนั้นนะคะต้องมั่นใจ ที่จะออกไปพูดเพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณมั่นใจได้กับธุรกิจนี้คือ5องค์ประกอบนี้และสิ่งสำคัญองค์ประกอบสุดท้ายที่เป็นอันที่6คือตัวคุณเองแหละค่ะ จะตัดสินใจนะคะมั่นใจกับธุรกิจนี้แล้วตั้งเป้าหมายเข้าไปได้อย่างไร อย่าลืมตัวเองนะคะ5องค์ประกอบนี้โอเคละจริงหมดนะไปได้สง่าผ่าเผยได้ทุกที่ แต่ลืมไปว่าแล้วตัวกูเองละฮะกูจะมั่นใจในการพูดเรื่องนี้ได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้คุณสำเร็จและ success ไม่ใช่5องค์ประกอบนี้นะคะ เป็นใครเป็นตัวคุณนั่นเองที่จะเข้าไป plug in แล้วคุณสามารถตั้งใจทำลงมือทำให้เห็นชัดไม่ใช่ทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงฝั่งนะคะพายเรือไปนะคะพายหยุดหยุดเผลอๆเดินนะคะพายทวนน้ำน้ำก็ลากไปอีกนะคะปลายน้ำนู่นกว่าจะพายมาอยู่ตรงนี้ได้อีกประมาณนั้นค่ะเพราะนั้นทำอะไรทำให้จริงจังนะคะทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นอะไรฮะเป็นบุคลิกภาพเราได้ยิ่งดีเพราะนั้นทำอะไรจะสำเร็จได้ต้องทำแบบต่อเนื่อง อย่าหยุดจนกระทั่งคุณจะพิจารณาหาสุดท้ายแล้วว่ามันไปไม่ได้ นะคะก็หาทางใหม่ท่านเองนะคะเพราะนั้นทำอะไรคุณอย่าทดสอบแค่วัน2วันเดือน2เดือนปี2ปีนะคะต้องทำไปจนถึง เป้าหมายของคุณจะสำเร็จเพราะนั้นถามตัวเองก่อนเป็นองค์ประกอบอันที่ 6 ที่ทำธุรกิจนี้ให้สำเร็จอย่าไปโทษใครนะคะถ้าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจลงมือทำอย่างจริงจังกับสิ่งที่คุณอยากจะได้มันจริงๆก็คือความสำเร็จกับธุรกิจนี้นั่นเองค่ะ